พ่นน้ำใส่ค่ะพ่นน้ำใส่ปุยปุยเลย ปุยปุยปุยเลยพ่นน้ำใส่ปุยปุยเลย อ่ะพ่นใจพ่นใจ อันไหนพ่นน้ำปุยปุยพ่นน้ำปุยปุยเลย <laughs> พ่นน้ำปุยปุยใส่เลย อ่ะปุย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 พ่นปุยปุยอ่ะปุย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  อ่ะปุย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 ออกมาเลยปุยปุยออกมาเลย ปุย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  พ่นน้ำปุยปุยเออพ่นน้ำปุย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 พ่นน้ำปุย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 พ่นน้ำปุยปุย พ่นน้ำปุยปุยพ่นน้ำปุยปุย ปุ๊บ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